ปัญหาเนี่ยเกิดขึ้นได้ทุกวันจริงๆค่ะ กับกระทะเหล็กเผารุ่นคลาสสิกของเราหนูแก้ปัญหาเรื่องสนิมให้มือใหม่ที่อยากใช้กระทะเหล็กเผาไปแล้วเนี่ยค่ะ ตอนนี้คือปัญหาใหญ่ที่เจอเลยก็จะเป็นปัญหาจากเชฟนะคะ หรือว่าร้านอาหารที่เขาเอากระทะคลาสสิกของเราเนี่ยไปใช้เนาะใช้ทำอาหาร 200-300 ออเดอร์นะคะ ตรงหมุดตรงนี้มันหลวมหลายๆคนนะคะ ก็ส่งมาให้เราเคลมเนาะตอกหมุดใหม่ให้เปลี่ยนด้ามใหม่ให้ แต่ทีนี้ปัญหามันก็ไม่จบค่ะ มันต้องส่งกันไปกันมาแบบนี้ หนูก็เลยออกแบบเป็นกระทะรุ่นใหม่เลย จะเป็นตัวกระทะรุ่นโปรค่ะนี่ใครที่เป็นเปิดร้านอาหารนะคะ เป็นเชฟ หนูแนะนำว่าให้ใช้รุ่นนี้ รุ่นโปรเนี่ยค่ะ จะทำมาตอบโจทย์เลยกับเชฟร้านอาหารนะคะ เพราะว่ารุ่นนี้หนูทำมาให้หนาขึ้น ด้ามเนี่ยก็ใหญ่ขึ้นด้วยนะ เป็นด้ามไม้แบบนี้เลย ข้อต่อเนี่ยจะไม่มีหมุดไม่มีอะไรละ เป็นข้อต่อชิ้นเดียวกับเนื้อกระทะเลยนะคะ ปัญหามันไม่จบแค่นั้นค่ะ ที่เป็นเชฟร้านอาหารทั่วไปอาจจะไม่เจอเท่าไหร่ แต่เชฟใหญ่เนี่ยค่ะ ที่เขาทำอาหารวันหนึ่งเป็นพันออเดอร์เนี่ยเขากระดกสะบั้นหันแหลกใช้ไฟแรงมาก ขนาดกระทะรุ่นโปรนะคะ ยังเป็นรูนะ แล้วก็ด้ามเนี่ยค่ะไหม้งั้นถ้ามันเกิดปัญหาแบบนี้ขึ้นมาทำนี่เลยค่ะ มาตอบโจทย์ เป็นกระทะรุ่นโปรเชฟนะคะ ตัวกระทะนะคะ เป็นด้ามเหล็กล้วนยันมาถึงนี่ แล้วทำแบบยางกันความร้อนให้ ใช้งานเนี่ยด้ามไม่มีหลุดแล้ว แล้วความแข็งแรงทนทานนะคะ โปรเชฟเนี่ยบอกเลยว่าแข็งแรงทนทานมาก เพราะว่าตัวเนี้ยน้องทำทุบมาให้เนี่ยทุบ 80,000 ครั้ง แล้วก็เหล็กหนา 2 มิลนะคะ บอกเลยว่าเป็นรุ่นที่หนักที่สุดแล้วของกระทะเหล็กเผาตาตีมือ พอเราทำรุ่นนี้ออกมาเชฟซื้อไปประมาณ100กว่าใบ 200 ใบเนี่ยไม่มี feedback กลับมาเลยนะคะ ว่าตัวกระทะมีปัญหานะเขาซื้อไปทีเดียวคือใช้ยาวๆเลย ก็ถือว่าตอบโจทย์นะคะกับใครนะที่อยากใช้กระทะเหล็กเผาใช้งานหนักๆนะคะ ก็เอาซีรีส์นี้ไปเป็นซีรีส์โปรกับโปรเชฟเนาะเห็นไหมคะว่าตาตีมือของเราเนี่ยไม่เคยคิดที่จะหยุดพัฒนาสินค้าเลย เราก็เก็บ feedback มาเพื่อพัฒนาสินค้าของเราต่อไปนะคะ ถึงแม้ว่าเราจะทำสินค้าออกมาตอบโจทย์ลูกค้ามากแค่ไหนเนี่ยก็ยังมีปัญหาที่เข้ามาถึงหูหนูอยู่นะคะ อยากรู้ไหมคะว่าปัญหานั้นคืออะไร แล้วตาตีมือของเราเนี่ยแก้ไขยังไงให้กับลูกค้า เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันค่ะ